สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับเกม LineRangers นะครับ ตอนนี้อยู่กันในซีรีส์ขึ้น Master 1 EP 2 นะครับ ก็หลังจาก EP แรกนี่ไม่สามารถขึ้น Master 1 ได้นะครับ ก็จะมาดูกันว่า EP 2 นี้จะขึ้นได้หรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวขออัปเดตทีมจาก part ที่แล้วนะครับ ตอนนี้คางูระผม 9 ดาว max เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีผมทำการ reset ความสามารถคุณกินหน่อยตอนแรกจะเอาร่างโคลนเนี่ยแต่แบบมันไม่ได้อะมันเปลี่ยนจากฟื้นพลังเป็นต่อต้านพายุหิมะก็ ผมว่ามันน่าจะ drop ลงนะ เพราะว่า ฟื้นพลังมันเหมือนได้2ชีวิตมันจะดีกว่า แล้วก็เปลี่ยนจากบาวนักรบช้างเป็นมูลยกลอยแทนนะครับ คือช่วงนี้เห็นฟองสบู่ติดดีไงก็เลยเอามาใช้บ้างฮะ ก็ ตอนนี้9ดาว max 5ตัวแหละ คือ ทองอลามมาก แล้วก็เดี๋ยวเรามารับขนนกสำหรับขนลุงที่จะขึ้น เล่น PVP กันดีกว่า โอ้ได้เขี้ยวพอดีเลย จะได้ อัพเกียร์ไทโย โอ้ เดี๋ยวต้องรีเกมรอบนึงนะแต่เดี๋ยวค่อยทีหลังก็ได้ ก็เดี๋ยวบิงโกเนาะมี5คน แล้วก็อย่างหนึ่งคือผมได้ทำการเปลี่ยนตัวการบินจากแต่ก่อนใช้ แซรี่หมักลุกใช่ไหมครับ ผมเปลี่ยนมันเป็นเจมแสงแล้ว ตอนนี้บวก19แล้วขายตัวเดียว ก็จะ hyper max แล้วก็พร้อมที่จะทำ9ดาวแล้ว แต่กำลังลังเลอยู่เหมือนกันว่าระหว่างทำเจมกันแสง เอ้ย เจมกันบินท่าแสงกับไทโย ตัวไหนจะดีกว่ากัน แต่คิดว่าน่าจะทำเจมแหละ เพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้าถ้าโคโลโบมันเก่งก็อาจจะเอาไทโยออกแทน เอาล่ะ เรามาดูกันดีกว่า ผมมี25ตกขนนกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเล่นได้ถึงไหน ตอนนี้อยู่มา3นะ คือพยายามไต่แล้วอ่ะ มัน ยากมากนะ แต่ก็ทำเต็มที่เหมือนกัน ทีมนี้เหรอ เกียร์งั้นก็หลายตัวเหมือนกัน น่าจะสู้ได้ ไม่มีตัวบินด้วย สู้ไหวอยู่ สู้ไหวอยู่ มา ลุย ตอนนี้เราอยู่ใน patch เดือนกรกฎาคมเนาะ เป็น patch ที่รอนแสงเพิ่งมา แล้วก็ผมเลือกที่จะเล่นในสัปดาห์ที่2 เพราะว่า มันจะได้ อยู่ตัวแล้ว ผ่านมา2สัปดาห์แล้วสำหรับการที่มีรอนแสงเข้ามานะครับ จะได้ดูการเปลี่ยนแปลงว่า เอ้ย meta เปลี่ยนไปทางไหนบ้าง อะไรอย่างนี้ ทีมนี้นี่ก็พอใช้ได้อยู่ ตึงอยู่ ตึงอยู่ พอคางูระ9ดาว max แล้วนี่โหดมากเลยนะเนี่ย แบบ มัน summon มันได้รัวๆแล้วก็เพิ่มได้1,200ตัวไง แบบโหจุกๆเลย แต่ติดอย่างเดียวคุณกินนี่ความสามารถแย่มาก จริงๆทีมผมนี่ความสามารถ9ดาวนี่แย่มากเลย เห็นไหม ดูยกลอยดิ ติดดีมาก นี่ขนาดไม่มีโดนแน่นอนนะเนี่ย เกียร์แบบเกียร์ง่อยๆเลย ยังแบบโหดเลยขนาดนี้ สุดยอดเลย แล้วก็ทีมตั้งรับผมนี่ชนะเยอะมากนะเดี๋ยวเปิดประวัติให้ดูว่าแบบ ตั้งรับผมชนะเยอะมากเห็นไหมดูดิ อันนี้ก็แพ้รวมๆกันก็มีแพ้มีชนะสะสมแบบสลับกันไปแล้วก็นี่ชนะแบบหลายรอบติดมากแล้วก็มีแพ้ มีแพ้มีชนะหลายๆรอบติดเหมือนกัน ทีมตั้งรับ5ตัวนี้โหดมากเลยตอนนี้ ทีมนี้เหรอโอ้บอลเมื่อมีฮิจิกะตะข้ามเลย ไม่สู้ โอ้นี้โหดเกินไม่เอาไม่ไหว ทีม5ตัวเราไม่สู้อยู่แล้ว นี่เหรอ บอสมืดมีอัปเกรดธาตุอะ ทีมนี้ไม่ไหว โอ้ยมีรอน โอ้โห มา ทีมนี้น่าจะไหวอยู่แหละ แต่ก็เอาเรื่องอยู่นะ เราจะลองมาสู้ตัวใหม่ดู แต่ เห็นคนใช้กันก็เยอะอยู่เหมือนกันนะรอน9ดาว ตัวใหม่รอนแสง ยกลอยแบบนานมาก12วิแบบโอ้โห เหมือนเรนเจอร์นั้นตายไปเลยอะมันไม่ได้ใช้อะโอ้โห สู้ทีม9ดาว max ทั้งทีมนี่ยังไม่ไหวจริงๆเลย แบบ มันโหดมากเลยอะดูดิดูดิ โอ้โห ไม่ไหว น่าจะอีกสักพักเลยกว่าจะได้ขึ้น Master 1เนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรครับซีรีส์นี้ผมกะจะทำระยะยาวอยู่แล้วอะ เดือนละครั้งเดือนละครั้งก็โอเคอยู่แล้ว ทีมนี้บอร์ดมืด damage N% ไม่ไหว คือ lead master ขึ้นไปเนี่ยโอ้โหแบบ คนแบบโหดมากคุณดูดิ9ดาว max 4ตัวแต่มันมีตัวกิกกี้อยู่2ตัวไง ก็ไม่ชัวร์อ่ะลองดูลองดู เราจงเชื่อมั่นในทีมของเรานะฮะว่าทีมเราปั้นมาดี โดนยกลอยไปแล้ว แถมโดนบอสมืดด้วย บอสมืดโชว์พลังหน่อยแล้ว คุณกินหายไปหมดเลย <laughs> ฝั่งนั้นมี damage น้ำหรอวะทำไมคุณกินหายหมดเลยวะ สู้ยากมากเลยจริงๆลีกเดี๋ยวนี้นี่โหดมาก ผ่านไปก่อน combo ทำลายล้างบางไปเลย โอ้โหดูดิ มูลยกลอยผม โคตรดีเลยฝั่งนั้นก็ยกดีเหมือนกัน อยากปั้นอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าไม่มีเกียร์เลยไม่มีกบด้วย ความสามารถของมูลยกลอยนี่ผมรีไปหลายรอบมากเลยเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ ไอ้ last attack สักทีเซนคู่เหมือนกัน พยายามสุดๆเลย คือถ้าผมได้ last attack เซนคูนะผมจะเปลี่ยนเกียร์เซนคูเป็นเกียร์ฟรีให้หมดเลย เพราะว่าผมเอามา last อย่างเดียวไงมันตีไม่แรงแล้วมันก็ตายง่ายไง อุ้ยทีมนี้เหรอ ได้อยู่นะ มานี่มานี่มา แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยจะเป็นหมุนเวียนน้ำแล้วซึ่งหมุนเวียนน้ำเนี่ยมัน เทียบอะไรไม่ค่อยได้ว่าแบบทีมเราไม่ดีไม่ดีอ่ะ มันมีเสาน้ำที่มันหนืดด้วยไง ก็เลยเลือกที่จะเล่นสัปดาห์ที่2แทน ดูดิคุณดูคะแนน master โหดมากนี่ขนาดวันศุกร์นะเนี่ย บินดุ โอ้โห ไม่ไหว แต่ตั้งแต่เปลี่ยนมาเป็นเจมเนี่ยรู้สึกว่าแซลลี่หมักลุกดีกว่าเพราะว่าแซลลี่หมักลุกมันมีผลักเป็นแนวหลังไง แต่เจมมันตีแรงมากแล้วมันก็ตี splash ไง ก็มีดีมีเสียต่างกัน แต่เจมผมเกียร์ยังแบบ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อยู่เพราะว่าแบบ ผมไม่มีเกียร์ใส่ไหวพริบเลยอะเซ็งเหมือนกัน ทีมนี้เหรอ แอลลี่โกโก้มันไม่ได้น่ากลัวมากแต่ว่า เคยดูถูกมันเหมือนกันแล้วก็โดนลำนำ เดี้ยง ลำนำ2ตัวโอ้โห เกมพลิกเลย ดูสิเราจะสามารถสู้ได้หรือเปล่า ทีมนี้เขามีบอสมืดอัปเกรด5ที่จิกตา special damage 1000% โอ้ เราจะไปสู้ ดูดิโอ้โห ไม่ไหวสู้ยากมากเลย โอ้โห ไม่ไหวไม่ไหว สู้ไม่ได้ ฮ่าเซ็งเหมือนกันนะเนี่ย ทีมนี้ โคตรตัวบินการบิน2ตัวเป็นโอ้โห คิดว่าจะชนะไหมเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่า ได้อยู่แหละ ชอบเจอทีมแบบนี้ มันจะได้ดูว่าเอ้ยการบินเราดีไหมที่เราเปลี่ยนตัวการบินมาเนี่ย แต่นี้มัน2ตัวดิ มัน เมทิวไป เนี่ยปะเจมกันบินตีสับโอ้โหกดไม่ทัน มันเยอะไปอ่ะ ไหนดูสิเพชร1เท่าไหร่โอ้โหเพชร1 2008แล้วอะ เสียวจะตกมากเลยเนี่ย คะแนนอยู่ 2,900 ไม่น่าจบมาร์ท1เนี่ยเลยว่ะ ต่อให้ปั๊มขนาดไหนก็ตามแต่แบบโอ้โห ทีมมันโหดมากแล้วก็คะแนนมันเฟ้อมากอะ โอ้โห เดี๋ยวเล่นสักตาหนึ่งแล้วกันจะพอแล้ว มันเดือดจริงๆทีมนี้ไม่มีบอสมืดวะ พอไม่มีบอสมืดแล้วสบายใจมากเลยเพราะแบบมันไม่มีตัว damage ที่โหดแบบโหดมากบอสมืด เกมอวยสุดๆบ้าไปแล้วอัปเกรดธาตุมืดออกมาพร้อมกัน2รอบ ตอกย้ำความโหดด้วย damage N% เกมจะอวยไปไหนก็ไม่รู้ โอ้โหดูดิ เลม แม่งก็ยังโหดมากๆอยู่ เสียใจที่กลับมาเล่นไม่ทันช่วงที่เลมมา โอ้ยไม่ไหว สู้ไม่ได้เลยดูสิโอ้โห ก็สำหรับ part นี้ก็ประสบความล้มเหลวนะฮะแต่ไม่เป็นไรค่อยๆเป็นค่อยๆไปไปเรื่อยๆก็สำหรับ part นี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้ติดตามใหม่เดือนหน้าสำหรับ part 3นะครับขอบคุณครับ